สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสรุปผลเมื่อวานนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับที่ให้เอาไว้มี นะครับ เกือบแย่ไปอยู่ตัวหนึ่งนะ เป็นโอลิมปิกลียงนะครับ ยิงครึ่งหลังนาที 65 ราคา 0.75 เนาะ ก็นะครับเรียกได้ว่าเจ็บตัวนิดหน่อยนะครับสำหรับนะครับผู้ที่ติดตามเนาะแต่ว่าผมเนี่ยก็หลับไปแล้วนะครับ คู่นี้ นะครับ ก็ อยู่แต่คู่หัวค่ำนะ คู่หัวค่ำการท่านะครับ ก็ชนะสูงเต็มไปลงมาปุ๊บยิงเลยนะการท่าเรืออย่างไว นะครับ แล้วก็คู่ของยูนานนะครับยูนานแล้วก็อลูมินิสเนี่ยอะไรสโลวีเนียเนี่ยก็ นะครับสลบไปตั้งแต่คู่ที่ 3 แล้วครับ ประมาณนี้นะครับโอเค ส่วนคู่ออสเตอร์ซัน FK นี่ชนะสูงแรกไม่ใช่ฟรีนะครับ ฟรียิงไวเหมือนกันยิงฟรีแล้วก็ได้สูงเต็มไปนะครับ วันนี้ก็มี spoil เล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะครับที่ให้ไว้ในกลุ่ม แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมี list มาเพิ่มอีกนะครับ ส่วนใครที่ จะลอกก็นะครับ รีบๆลอกเนาะเพราะว่า นะครับคู่ใหญ่แน่นอนต้องมีทุกเจ้าอยู่แล้วนะครับลิเวอร์พูลเอฟเวอร์ตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับทางด้านของเชลซี นะครับ ส่วนรอบเย็นนะครับ รอบเย็นก็จะมีวีวาเลนนางาซากินะครับคาวาซากิฟอนตาเล่แล้วก็ นะครับอาชิเมะ FC พบกับเจฟยูไนเต็ดนะครับสำหรับงานเจลีกนะ ส่วนวันนี้นะครับมาดูวิเคราะห์คู่นี้กันดีกว่านะครับพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่าง ลิเวอร์พูลพบกับทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้เป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ เป็นทีมร่วมเมือง นะครับ เตะกันในเวลา 18:30 น.นะครับ สำหรับสถิติที่พบกันนะครับสำหรับ คู่นี้เนาะก็นะครับ เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ 6 นัดหลังสุดนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ 3 นัดเนาะ แล้วก็เสมอไป 1 นัด แพ้ไป 1 นัดนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นงานเหย้าโอ้โหงานเหย้านี่ลิเวอร์พูลผูกขาดอยู่นะครับ งานเหย้านะครับในการพบกันนะครับที่บ้านของลิเวอร์พูลนะครับ ก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นสามารถเอาชนะไปได้ถึง นะครับ6ครั้งจาก 7 ครั้งหลังสุดนะครับ มีแพ้ไปครั้งเดียวเมื่อวันที่ 21 นะครับปี 2021 ก็นานแล้วเนาะ4 ปี นะครับ แต่ถ้าเป็นสถิติในช่วง 2-3 ปีหลังมานี่ลิเวอร์พูลจะผูกขาดในการที่นะครับเล่นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์แล้วก็เป็นผู้ชนะในถิ่นของลิเวอร์พูลนะครับ สถิตินะครับล่าสุดของลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็ นะครับยังคงชนะอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะดูว่านะครับนะ ก็จะชนะไม่ขาดนะครับส่วนใหญ่จะชนะไม่ขาดเท่าไหร่นะ หรือแม้แต่กระทั่งล่าสุดนะครับไปพบกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับที่รีวิวไว้หน้าช่องนะก็ชนะสูงเต็มไปนะครับคู่นี้แต่ว่านะครับก็สำหรับฝั่งเต็งก็ยกไปนะทีนี้ก็สังเกตดูว่าหืดจับดูเหมือนกันนะครับทางด้านลิเวอร์พูลนะ ครึ่งแรกนำ 2-1 นะครับแล้วก็นะครับมา โดนตีเสมอเป็น 2-2 นะครับแล้วสุดท้ายมาเบียดชนะได้นะครับในท้ายเกมนะครับก็ชนะไปได้3-2นะครับอันนี้เป็นนัดล่าสุดนะครับที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะ วันนี้น่าจะเจองานหนักกับทางเอเวอร์ตันนะครับเพราะว่านะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ด้วยแล้วก็เอเวอร์ตันนั้น นะครับไม่ค่อย คือหมายความว่ามักจะเก่งนะครับในเกมสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับ สถิตินะครับการเป็นทีมเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ6นัดหลังสุดนะครับ6นัดหลังสุดก็ชนะไปถึง4ครั้งนะครับแล้วก็แพ้ไป2ครั้งเท่านั้นเองนะครับ แต่สกอร์นั้นจะ สำหรับเอเวอร์ตันก็นะครับไม่ค่อยมีสกอร์มากเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะออกสกอร์ต่ำเนาะ เพิ่งจะมีสกอร์สูงแค่2ครั้งเอง นะครับ ส่วนทางด้านของราคานะครับราคาพูลนั้นก็ให้ทางด้าน นะครับแน่นอนทางด้านลิเวอร์พูลเจ้าบ้านมีโอกาสชนะมากกว่านะครับส่วนแฮนดิแคปนั้นต่อไปที่ 1.25 นะครับ 1.25 นะครับโมเมนตัมไปอยู่ทางฝั่งของรองนะครับฝั่งรองของเอเวอร์ตัน นะครับ ไม่สวิงด้วยนะสวิงอยู่แป๊บหนึ่ง ถ้ากรณีที่ราคาลดลงมาเหลือ1ลูกราคาจะสวิงมาอยู่ฝั่งต่อของลิเวอร์พูลนะครับแต่ถ้า ไหลไปนะครับอยู่ที่ 1.25 ก็นะครับตอนนี้โมเมนตัมอยู่ฝั่งรองของเอเวอร์ตันมากกว่า ครับในส่วนของการยิงนั้นนะครับสูงเต็มเวลา3ลูกนะครับ3ลูกราคาก็ยังอยู่ฝั่งต่ำนะครับ ส่วนราคาทางด้านของหน้าเว็บนั้นนะครับดูเหมือนราคาจะไหลลงนะครับ อันนี้เป็นราคาเมื่อตอน 15 นาฬิกากว่าๆนิดๆนะครับ ราคานะครับราคาตอนนี้ราคาเปิดมาทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นต่อ นะครับ ต่อเอเวอร์ตันอาร์เซนอลมาจากไหนวะ ต่อเอเวอร์ตันนะครับ 1.25 นะครับแล้วตอนนี้ไหลลงมาอยู่ที่1ลูกนะครับ นะจ่ายน้ำเพียงแค่84เท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของสูงเต็มเวลานะครับราคาเปิด 2.75 ไหลมาที่ นะครับก็เมื่อพิจารณาจากสถิติแล้วและราคาไหลแล้วนะครับก็ดูว่าเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลน่าจะต้องเหนื่อยอีกครั้งนะครับ ถึงแม้จะมีโอกาสเอาชนะไปได้จากสถิติที่ผูกขาดนะครับที่ผูกขาดแต่ก็อาจจะชนะไม่ขาดนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ ที่เราดูสถิติกันแล้วนะครับ เกมนี้นะครับผมขอ เลือกนะครับเลือกลงทุนนะครับดูจากสถิติแล้วก็ราคาต่างๆแล้วนะครับคิดว่าน่าจะออกต่ำนะครับน่าจะออกต่ำนะเพราะว่าลิเวอร์พูลเพิ่งไปเล่นเกมหนักมาด้วยนะครับกับทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะเกมนี้เจอศึกหนักอีกครั้งกับเอเวอร์ตันนี่ใส่หนักแน่นอนนะครับ สกอร์น่าจะออกมาต่ำนะครับคู่นี้ผมขอลองขออยู่ฝั่งต่ำนะครับ สวนต่ำไปที่ราคา3นะครับ ราคาสูงเต็ม3นะครับอยู่ฝั่งต่ำแล้วก็นะครับ จาก ฝั่งเต็งนะครับฝั่งเต็งจากสถิติที่ นะครับที่เราดูมานะครับผูกขาดการชนะในบ้านสำหรับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ก็ขอเลือกลุ้นนะครับเลือกลุ้นลิเวอร์พูลนะครับ ที่ราคาเต็ง1ลูกนะครับต่อลิเวอร์พูล1ลูกเนาะน่าจะมีแหละไม่ยกก็กินนะครับ งานนี้นะก็ลองดูนะครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว3 ทุ่มคืนนี้ก็รู้เรื่องนะครับคู่นี้เตะกันในเวลา 18:30 น.ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับแล้วก็ถ้าสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็สามารถสแกน QR Code ทักทายทางด้านของแอดมินเข้ามาได้นะครับ นะแล้วก็มารอดูผลกันครับ3 ทุ่มคืนนี้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับคู่ของ ลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ